ลำดับต่อไปนี้ เพื่อความสุขความเจริญแก่ท่านเจ้าภาพ พระสงฆ์ทั้ง9รูป จะได้ตั้งเมตตาจิตเพื่อประสิทธิ์ประสาทพร ขอเชิญท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้ถวายของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งใจกรวดน้ำและรับพรจากพระสงฆ์ลำดับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัต